ยกมือนอบพนมมือกราบไหว้ ลุงธรรมะทักทายสวัสดีเด้อพี่น้อง ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากพระฝั้นได้อยู่เรียนหนังสือกับพระอาจารย์ใหญ่ ก็เกิดความมั่นใจในตัวเองหลายขึ้น จั่งได้กราบลาพระอาจารย์ใหญ่ออกธุดงค์ไปทางอำเภอวาริชภูมิ สกลนคร เพียงผู้เดียว การเดินทางร่อนแรมไปตามป่าตามเขา ยุงก็หลาย สัตว์ป่าอันตรายก็มี พระฝั้นต้องคอยระวังทุกฝีก้าวในการเดินป่า จนฮอดบ้านหนองแสง ก็เกิดเป็นไข้หวัดใหญ่ อาการหนักหนาสาหัสอีหลี จนลางเทื่อเพิ่นก็เกิดความท้อแท้ ร้อนรนกระวนกระวาย จนเกิดเป็นความฟุ้งซ่าน บ่อาจสิเฮ็ดความเพียรได้ อุบายความพากเพียร รวมทั้งสติปัญญาที่เคยนำมาเฮ็ดให้ได้ผล บัดนี้กลับนำมาใช้บ่ได้ มันเกิดตีบตันอั้นตู้ไปหมด เพิ่นก็ตกอยู่ในสภาพคนหมดหวังท้อแท้ หาทางออกบ่ได้ เป็นจั่งซี้มาสามมื้อสามคืน เพิ่นอ่อนแรงเท่าใด มันก็เฮ็ดให้จิตใจเพิ่นอ่อนล้าลงเท่านั้น จนในที่สุด หลวงปู่ก็เก็บอัฐบริขารออกย่างธุดงค์อีก เพื่อเปลี่ยนสถานที่ ตอนนั้นเพิ่นอาการป่วยยังบ่ทันทุเลาลงเลย ตอนเพิ่นออกย่าง อย่างคนหมดอาลัยตายอยาก ย่างไปสถานที่หม้องหนึ่ง เพิ่นก็หันไปเห็นหมา กำลังแห้นกระดูกควายอยู่ ควายที่ตายด้วยโรคระบาด อยู่นอกหมู่บ้าน เพิ่นก็ย่างเข้าไปใกล้ มันก็แล่นหนี เพิ่นก็ย่างเลยไปแล้วก็หยุดเบิ่งมัน มันก็ค่อยๆย่างเข้ามาแห้นกระดูกอีก เพิ่นก็ย่างเข้าไปใหม่ มันก็แล่นหนีอีก เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้อยู่สองสามเทื่อ เพิ่นเห็นจั่งซั้นแล้วก็เกิดความสลดใจขึ้นมา ก็เลยยกเอาเรื่องหมาแฮ่นกระดูกมาพิจารณากับเจ้าของ โอ้ย เฮานี่ก็หลงยึดติดหวงแหนกับท่อนกระดูกในตัวเองนี่เนาะ แฮ่งฮ้ายกว่าหมา หมาก็ยังหวงกระดูกควาย มันก็ยังได้แฮ่นได้แทะ ได้กลืนน้ำลายเอากลิ่นเอารสของกระดูกเข้าไปพอให้ชื่นใจ แต่เฮานี่ติ ได้อิหยังจากโครงกระดูกของเฮาเอง เฮามาหวงแหนแบกหามอยู่ตลอด นี่ชาติ ชรา พยาธิ มรณะ เห็นบ่ แนวหมู่นี้มันมาจากไส มันอาศัยเป็นที่เกิด มันมาจากโครงกระดูก มันอาศัยเกิดที่โครงกระดูกของเฮานี่บ่แม่นบ่ ใจของเฮาที่ได้รับทุกข์ โทมนัสฟุ้งซ่าน บ่เป็นอันกินอันนอน มันเกิดมาจากหยังล่ะ คันบ่แม่นมาจากชรา พยาธิ มรณะ อยู่เต็มไปหมดในโครงกระดูกในร่างกายของเฮาอันนี้บ่แม่นหรือ หมามันหลงหวงซากกระดูกควายตายห่า มันก็ยังปล่อยถิ่มแล่นหนี นี่เฮานี่โง่กว่าหมาเดะ หลงรักหวงแหน นอนกอด นอนซม งมอยู่ตลอดเวลา นอกจากทุกข์แล้วก็บ่เห็นได้หยังจากการแบกโครงกระดูกอันเป็นภาระอันหนักอึ้งนี้ เอาล่ะแหม จั่งใดก็ซ่าง เฮาก็ต้องปฏิบัติความเพียรอย่างหนัก ต่อสู้กับมันให้หัวเด็ดตีนขาด บ่หนีไปไสละวะ เพิ่นคิดได้จั่งซั้น เพิ่นก็เลยมาทำความเพียรพิจารณา อยู่บ่โดนจิตของเพิ่นก็รวบรวมสงบอย่างแน่วแน่แน่นหนา จากนั้นอาการป่วย อาการไข้เป็นหวัดใหญ่ของเพิ่นก็หายกลับมาแข็งแรงเป็นปกติตามเดิม จากพระฝั้นบวชมาได้ห้าหกพรรษา เพิ่นอยู่นิกายมหานิกาย เพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดสังฆกรรมกับพระอาจารย์ใหญ่ ตอนหน้าพระฝั้นสิเข้าไปในนิกายธรรมยุต ถ้าฟังเด้อพี่น้อง